สวัสดีครับผมก่อนอื่นเลยนะครับต้องขอแนะนำตัวก่อนนะครับผมชื่อบิ๊กนะครับหรือว่าเรียกว่าแอดมินบิ๊กก็ได้นะครับมาจากเพจ Freedom Thailand นะครับเป็นฝ่าย support นะครับผมวันนี้ครับผมจะมาสอนวิธีการสมัครเข้า Freedom Thailand อีกครั้งนะครับแต่ว่าครั้งนี้จะเป็นแบบละเอียดนะครับจะแบบว่าทำกันให้ดูเป็นขั้นตอนเลยนะครับว่าตรงไหนต้องพิมพ์อะไรบ้างนะเพราะว่ายังมีน้องๆนะครับแล้วก็เพื่อนๆบางคนนะครับทักมาถามในเพจว่าไอ้ตรงนี้ต้องใส่อะไรต้องกรอกข้อมูลอะไรหรออะไรประมาณนี้นะครับผมก็จะมาทำให้กระจ่างในวันนี้นะครับผมอันดับแรกเลยนะครับให้เข้าไปที่ www.freedom.tm นะครับผมแต่ถ้าให้ผมแนะนำเนี่ยให้เข้ามาที่หน้าเพจ Facebook ของ Freedom Thailand นะครับได้เข้ามาที่ Facebook แล้วเสร็จแล้วก็พิมพ์คำว่า Freedom Thailand YouTube MCN นะครับผมแล้วก็จะเห็นหน้าตาแบบนี้นะครับก็ให้กดเข้ามาเลยนะครับผมก็จะเป็นหน้าเพจของทาง Freedom Thailand นะครับ หลังจากกดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดถูกใจด้วยนะครับผมแล้วก็ติดตามแล้วก็เลื่อนอ่านข่าวสารรวมถึงโพสต์ปักหมุดนะครับที่ผมได้ประกาศออกไปนะครับเพราะว่ามันจะเป็นประโยชน์ต่อท่านนะ แล้วหลังจากนั้นครับมาพูดถึงวิธีการสมัครครับให้เลื่อนลงมาตรงถึงคำว่าเกี่ยวกับนะครับผมแล้วก็กดเข้าไปที่ลิงก์นี้ครับผม หลังจากลิงก์นี้เด้งขึ้นมาแล้วนะครับถ้าเรายังไม่ได้เป็น partner กับ Freedom เนี่ยให้กดฝั่งไหนก็ได้นะครับผมเพราะว่ามันจะให้กดเหมือนกันนั่นเองนะ เรากดเข้าไปครับพอเรากดเข้าไปเสร็จปั๊บมันก็จะมีอีเมล Google ครับผมให้เรากดเลือกที่จะเชื่อมต่อนะครับให้เรากดเลือกเมลนะครับของเราที่มันเชื่อมกับ Channel YouTube อะครับให้เลือกเมลนั้นนี่ครับเป็นตัวอย่างของผมนะครับสมมุติว่าผมอันนี้คือเป็นเมล YouTube ของผมนะของช่องผมก็กดเข้าไปเลยครับ หลังจากกดเข้าไปก็รอให้มันประมวลผลสักพักหนึ่งนะครับผมมันอาจจะมีอะไรให้กดยืนยันอะไรประมาณนี้ก็กดยืนยันไปนะครับผมแล้วก็จะมาถึงหน้าต่างตรงนี้นะหน้าต่างตรงนี้ตอนนี้ก็จะให้ใส่ username ครับผมก็คือว่าเป็นชื่อของเรา ชื่อเหมือนชื่อ account อะไรมาเนี้ยชื่อบัญชีนะครับผมจะตั้งอะไรก็ได้นะของผมก็จะตั้งคำว่า Freedom Thailand นะครับ แล้วตรงนี้ก็เป็นอีเมลของเราก็ตรวจสอบอีกทีนะครับว่าอีเมลถูกต้องหรือเปล่านะครับถ้าถูกต้องก็ให้กด พิมพ์อีเมลอีกครั้งนะครับ หลังจากพิมพ์เสร็จแล้วครับต่อไปครับ first name ก็คือชื่อจริงนะครับผมก็จะตั้งชื่อแบบนี้นะครับชื่อจริงนามสมมุตินะแล้วก็ last name ครับคือนามสกุลนะครับผมก็พิมพ์ไปนะครับ แล้วหลังจากนี้ครับก็คือปีเกิดครับผมก็เลือกตามปีเกิดได้เลยนะครับสำหรับคนที่ ไม่มีปีเกิดตามในนี้นะครับ ก็ให้เลือกอะไรก็ได้ให้มันเป็นของล่าสุดของเรานะครับผมบางคนอาจจะอายุน้อยเกินไปสักนิดนึงนะครับ แต่จริงๆแล้วก็สมัครได้ครับผม แต่แค่ตรงนี้มันจะไม่มีให้เลือกนะ แล้วก็ต่อมาครับผม ตรงนี้ครับพี่เคเนี่ยก็ได้บอกไปแล้วนะครับผมว่าตรงนี้คืออะไรนะไอเปอร์เซ็นต์กับส่วนแบ่งรายได้ ตรงนี้ก็ลองกลับไปย้อนดูคลิปของที่พี่เคได้ทำไปนะครับผม ต่อมาครับผมคือ Skype ครับผม ถ้าเรามีก็ให้ใส่ ID Skype เราลงไปนะครับผม เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยทางของฝรั่งเนี่ยเขาจะติดต่อกันผ่าน Skype ไม่เหมือน Facebook อย่างเราๆนะครับ แต่ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรครับผม เพราะว่าคุณสามารถที่จะติดต่อเข้ามาในเพจ Facebook ของ Freedom Thailand ได้ แล้วผมก็จะคอยช่วยเหลือได้นะครับผม ตรงนี้ก็เลือกไทยครับผม เสร็จปั๊บตรงนี้ tell us about yourself ก็คือว่าให้บอกเกี่ยวกับตัวตนของคุณนะครับผม คือเราจะพิมพ์ก็ได้หรือจะไม่พิมพ์ก็ได้นะครับผม แต่ผมขอแนะนำว่าการกรอกข้อมูลนะครับในส่วนของตรงนี้นะครับ ขอเป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดนะครับผม แต่ tell us about yourself เนี่ยสามารถที่จะพิมพ์ไทยได้นะครับผม เราอยากจะพิมพ์อะไรก็พิมพ์ไปนะครับ แล้วหลังจากนั้นก็กด continue ครับผม หลังจากเด้งมาที่หน้า step 2นะครับผมก็จะเป็นพวกข้อตกลงให้อ่านนะครับผมซึ่งเป็นภาษาอังกฤษนะ ผมก็เข้าใจว่าหลายคนอาจจะไม่เก่งภาษาอังกฤษ แต่ผมก็ขอย้ำว่าพยายามอ่านเถอะครับ เพราะว่ามันเป็นประโยชน์ต่อตัวเรานะครับผมซึ่งมันจะแบบว่ามีข้อมูลต่างๆ เกี่ยวกับกฎระเบียบนู่นนี่นั่นนะครับ ให้เราอ่านนะครับ แล้วก็เราที่ควรจะทำตามนะครับ หรือถ้าใครอ่านไม่เก่งนะครับ ก็ดาวน์โหลดไฟล์ที่นี่เลยนะครับผมที่เขาเขียนว่า download the PDF here นะครับ แล้วก็ลองอ่านลองแปลไปเรื่อยๆนะครับ หลังจากนั้นเราก็กดไปที่ I agree ครับผม หลังจากที่กด I agree เสร็จแล้วมันก็จะมีอีเมล Google ขึ้นมาให้กดเลือกอีกครั้งนะครับ เราก็กดเลือกอันเดิมเลยครับผม นี่ครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็กดอนุญาตนะ พอกดอนุญาตเสร็จแล้วก็รอให้มันโหลดนิดนึง อันนี้ก็ถือว่าเราได้สมัครกับ Freedom สำเร็จแล้วนะครับผม แต่ก็ให้กดเข้าไปที่นี่ด้วยนะครับ ถ้ามันขึ้นมาให้กด connect your Google Account นะครับ ก็กดเข้าไปเลยครับ แล้วก็กดอีกครั้งครับ เหมือนเป็นการยืนยันอีกรอบหนึ่งนะครับ ว่าเป็นเมลของเราอะไรประมาณนี้นะ แล้วตรงนี้เราก็กด continue ไปเลยครับ แล้วหลังตรงนี้เราก็จะอยู่ในหน้าของ Freedom Dashboard นะครับผม หลังจากตรงนี้นะครับ พอเสร็จแล้วเนี่ย เราให้กดเข้าไปล็อกอินอีเมลของเราที่เราเพิ่งจะสมัครไปเมื่อกี้นะครับ และหลังจากที่เข้าอีเมลมาแล้วนะครับผมก็จะเจออีเมลฉบับนี้หน้าตาแบบนี้นะครับ จาก Freedom Team นะครับ จะเขียนว่า Freedom Email Verification นะครับผมอาจจะต้องรอประมาณครึ่งชั่วโมง หรือว่าไม่เกิน 1 ชั่วโมงนะครับ อีเมลนี้ถึงจะส่งมานะ หลังจากนั้นเราก็กดเข้าไปในอีเมลนี้ ผมย้ำนะครับว่าขั้นตอนนี้ต้องทำนะครับผมเพราะว่ามีหลายคนเนี่ยพลาดไม่กดเมลนี้นะแล้วชื่อมันก็ไม่เข้าไปที่ระบบนะครับผมก็ไม่ได้เป็น partner นะต้องกดเข้าไปนะครับพอกดเข้าไปเสร็จปั๊บมันก็จะมีลิงก์ให้กดยืนยันนะครับ เราก็กดเข้าไปเลยครับผม หลังจากกดลิงก์นี้เข้าไปแล้วนะ มันก็จะพาเราเด้งมาที่หน้า dashboard นะครับ Freedom Dashboard ของเรานะครับ ก็ถือว่าเป็นอันเสร็จสิ้นในขั้นตอนแรกแล้วนะครับผม หลังจากนี้นะครับ ก็รอเพียงอีกหนึ่งอีเมลนะครับ ที่ส่งมาก็ที่จะเขียนว่า Final Step นะครับ ย้ำนะครับ เขียนว่า Final Step นะ หลังจากนั้นเราก็เปิดเข้าไปนะครับ แล้วก็ทำตามอย่างที่อีเมลเขาระบุเลยนะครับผมไม่ยากนะครับ หลังเท่านั้นก็จะทำให้เราเนี่ยเป็น partner กับทาง Freedom Thailand นะครับ อย่างเต็มตัวแล้วนะครับผม และนี่ก็คือข่าวสารทั้งหมดแล้วก็วิธีทั้งหมดนะครับ รายละเอียดนะสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ากับแอดมินบิ๊กนะครับ สวัสดีครับผม